กองบังคับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงรายครับ
เนี่ยเป็นหน้าที่ของตำรวจ นะครับการทำงานจะสำเร็จได้ ก็ด้วย ต่างๆนะครับเหมือนกับเป็นบ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะ เป็นหลักการนะครับ โอเคครับ
แสดงความเคารพ ที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ขุนกรในวันนี้ครับ นายโชติสิริ บ้านเมืองรวงหมู่ที่ 5 ตำบลแม่กรหมู่บ้านท่องเที่ยวโดยชุมชน
ชอบของสถานีตำรวจชุมชนแม่กรรับชอบอยู่ทั้งสองตำบลนะครับคือตำบลแม่กร3แห่ง ระดับมัธยมศึกษาจำนวน2แห่งและระดับประถมศึกษาจำนวน10แห่ง สุดนะครับ เราได้ดำเนินการกิจกรรม โครงการ ครับก็เลยได้ขอความร่วมมือ ขอมาตรวจร่วม
มีความยินดีนะครับที่ได้ต้อนรับท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบที่ปรึกษาพิเศษของ
โครงการแม่กรโมเดลนะครับที่ได้ทำที่ผ่านมาในรอบ
ตามหลักการทำงานของหมู่บ้านก็คือ คอยร่วมมือและ สนอง
นะครับแต่ช่วงหลังมาตำรวจเราเก่งมากเครื่องไม้เครื่องมือเริ่มเยอะขึ้นก็เลยแบบ เก่งมาก
เข้าพร้อมกันครับเข้าพร้อมกันเข้าพร้อมกัน
ที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับที่ได้มาตรวจเยี่ยม
ติดเนี่ย
ลุยที่
นะครับเมื่อก่อนหน้านี้ก็เคยชี้แจงแล้วนะฮะว่าจริงๆแล้วตำรวจเรา เขาเรียกอะไรตำรวจกดเก่งไปนิดหนึ่ง นะครับก็ดึงมาทำเองครับ ท้ายสุดก็ต้องขอขอบคุณ นะครับท่านผู้กำกับความเหนื่อยของเรานะครับเพื่อ ประโยชน์สุขของ สืบเนื่องจาก ท่านพลเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับมีนโยบายนะครับในการที่ดูแล พี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ดูแลข้าราชการตำรวจนะครับก็ได้มอบหมาย ให้ผมนะครับ ซึ่งรับผิดชอบในเรื่องของงานมวลชนสัมพันธ์
เอาต่ำอีกนิดนึงครับไมค์ต่ำอีกนิด
ในเรื่องของงานมวลชนนะครับในงานมวลชนการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน นะครับวันนี้ก็เดินทางมานะครับ เพื่อมาตรวจเยี่ยมนะครับแล้วก็มาดูนะครับในการ ทำงานในการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในการสถานีตำรวจชุมชนคูบัง นะครับ วันนี้ก็ได้มาพบมาเห็นนะครับ เหมือนกับที่เขาว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น นะครับ ได้มาเห็นแล้วนะครับ ในความร่วมมือ ของภาคประชาชนนะครับ สถานที่ก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ส่วนที่สำคัญก็คือความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องประชาชน นะครับว่าถือตรงนี้ถือว่าเป็นความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีเยี่ยมนะครับ ไม่ว่า ระดับไหนต่างๆ ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ท่านทางนายก ท่านกตตรนะครับ แล้วก็เนี่ยตลอดจนอาสาต่างๆนะครับ มีส่วนร่วม อย่างดีในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ผมมาตรวจแล้ว ตรวจเยี่ยมแล้วนะครับ ก็มีความเชื่อว่าที่นี่ นะครับ ก็คงจะมีความสงบสุขนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาอาชญากรรม หรือปัญหายาเสพติดต่างๆ คงไม่มีในพื้นที่นี้นะครับ ผมอยากเนี่ยให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับ มาเป็นตัวหลักนะครับ ในการที่จะดูแลความสงบสุขมาปกครองบ้านเมืองเองนะครับทำยังไงให้บ้านเมืองเราสงบสุข โดยมีตำรวจนะครับ เป็นส่วนร่วม ในการปฏิบัติครับ ในเรื่องของชายแดนนะครับ ผมก็มีมิติที่ผมมาวันนี้นะครับ ที่มาตรวจเยี่ยม ด้วยส่วนหนึ่งก็คือมาดูในเรื่องของที่ผมเป็นผู้อำนวยการ ศูนย์นะครับ ป้องกันปราบปรามการโจรกรรมรถยนต์และรถจักรยานยนต์ แล้วก็ผมเป็นรองผู้อำนวยการสปม นะครับ เรื่อง ดูแลคนต่างด้าวหรือคนไทยนะครับหลบหนีเข้าเมือง ก็มาตรวจดูแนวนะครับ ก็ที่ไปตรวจดูก็ถือว่าการทำงานร่วมมือ ตัวอย่างดีนะครับ ท่านผู้บังคับการก็ได้ดูแลลูกน้องอย่างดีนะครับและมีการประสานงานกับหน่วยข้างเคียงเป็นอย่างดี นะครับ การทำงานร่วมอย่างดีนะครับ สิ่งที่มันเน้นย้ำก็คงวันนี้เป็นเรื่องการทำงานร่วมมือกันนะครับ ในการทำงาน งานจะสำเร็จได้ก็ด้วยความสามัคคี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตาม ภาครัฐ ภาคเอกชน หรือภาคประชาชนนะครับ ถ้ามีความร่วมมืออย่างดีนะครับ ทุกคนเป็นหูเป็นตา ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ บ้านเมืองก็สงบ ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับท่านครับ